เอ่อสวัสดีครับคุณครูเอ่อคุณครูชื่ออะไรครับ
ชื่อครูมัธยัติครับ
อ่าเออคุณครูครับผมมีเรื่องจะสอบถามครับ อ่า
ว่ามาเลย
เออคือประมาณแบบว่าทีมฟุตบอลที่ชอบครูชอบทีมอะไรครับ
ชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
อ่าเด็กผีนะครับทุกคนแล้วเออแล้วถ้าครูเป็นนักฟุตบอลนี่ครูจะเล่นตำแหน่งไหนครับ
ครูเล่นแบ็คขวาครับ
แบ็คขวาแบ็คขวาเอาเรื่องจานนะครับแล้วนักนักเตะที่ชื่นชอบเหรอครับ
นักเตะที่ชื่นชอบก็มีหลายคนครับ ถ้า
อ่าเช่นอะไรบ้าง
ที่นึกออกตอนนี้เลยก็จะมีแกรี่เนวิลเลเมสซี่
อ่าโอเคครับไม่ชอบโรนัลโดเหรอครับ
ไม่ครับ
อ๋อไม่ชอบโรนัลโดนะครับแล้วเอ่อถ้าเป็นผู้จัดการทีมนี่ตอนนี้ครูจะขายนักเตะคนไหนทิ้งครับ
ของแมนยูอะเหรอ
อ่าครับผม
อืม ก็เยอะอยู่นะ พวกตัวขี้เกียจขี้เกียจทั้งหลายแรชฟอร์ดนี่ไม่น่าจะพลาด น่าจะโดนขึ้นป้ายคนแรกเลย
อ๋อแล้วฟอร์ดเอาขอสักสองคนครับ
เออ อีกคนนึงเหรอ อีกคนนึงก็คงเป็นอิตาเมาส์เหรอมั้งไม่รู้ซื้อมาทำไมเหมือนกัน
โอเคครับเออขอบคุณครับ ครับครับชื่ออะไรครับ
ชื่อตาล ชื่อสายค่ะ
ตาลเฉยๆเลยเหรอ
ใช่
ไม่มีไม่ไม่มีตาลซี่ไม่มีอะไรอย่างงี้เลยใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหม
และสายอย่างเดียว
สายโลหิต สายโลหิต
โลหิตนี่แดงไหมครับ
แดง
แดงแบบไหน
แดงเถือกเลย
โอ้โหแดงเทือกเลย โอ้โห โอเคครับ แล้วมานี้ผมจะมาถามว่าสเปคที่ชอบนี่สเปคยังไงครับ
แบบแฟน
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอ้
แฟนมึงคนไหนวะ กูเห็นเดินเป็นสิบเลย
ไม่เป็นตัวเป็นตัวแล้ว
อ๋อเหรอไหนไหนบอกชื่อได้ไหมครับ
ไม่บอกไม่บอกความลับ
มีไหมครับ มีไหมครับ
ไม่มี
อ้าวแล้วอ่านถามสเปคครับสเปค
ไม่มีแบบตายตัว
เออนิสัยนิสัย
นิสัยดี ไม่เฮี้ยไม่เฮี้ยก็พอ
มึงด่ากูหรือเปล่าเนี่ย ฮะ โอเค โอเคครับ ผมขอถามส่วนสูงน้ำหนักได้ไหมครับ
โห
คนสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าหก
น้ำหนัก
อุ้ยห้าสิบหกเลยเหรอ
น้ำหนักเฮ้ย เร็วเร็ว
ห้าสามมั้ง
ส่วนสูงเท่าไหร่
ส่วนสูงจำไม่ได้ น้ำหนักห้าสิบสาม
หรือเปล่า
กูจำไม่ได้ค่ะไอสัตว์
โอเค ครับผม
แล้ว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 ขอไอจีได้ไหมครับ
ได้
ชื่ออะไรครับ
ไปหาเอา
อ้าว แล้วบอกขอไอจี
แปะไว้แปะไว้แปะไว้ แปะไว้
กูที่เกียจตัดต่อเอ้ย
ไม่ต้องตัด
โอเคครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้นะ
ครับครับครับ
ตรงนี้ตรงนี้ปปอดห้าบาท
ยุ่งอะไรอ่ะ
โอเคครับ จบแล้วนะครับ บ๊ายบาย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแมนครับ
อ่าแมนชอบอะไรในโรงเรียนเนี่ยครับเนี่ย
ชอบเพื่อนๆครับ แล้วก็คุณครูน่ารักด้วยครับน่ารักทุกคนครับ สอนดี
คิดยังไงกับสังคมในโรงเรียนครับ
ก็ดีครับ ดีน่าอยู่อยู่
โสดไหมครับ
โอ้ครับ
ขอ warp IG หน่อยครับ
M A W N underscore X N ครับ เอ๊ะ underscore จุด X N ครับ
ครับ
Hello, what's your name?
Oh, my name is Roger Pagios.
Uh, where are you from?
I am from the Philippines.
Okay. Uh, what do you like in Thai?
Um, in general, I like the food. It's delicious, aroma.
Oh, what, what, what food do you like?
I like pad thai.
Oh, how long this you been in Thai?
Oh, so I have been staying here in Bangkok for a year now.
Oh,
I arrived last year in November.
okay. Uh, what do you think, uh, Thai student?
Thai students are respectful, but for sure they don't like English.
Yeah, <laughs> I think so.
But I am here. I am your English teacher and I'm willing to help you how to speak English. Just don't be shy.
Okay, thank you so much.
You're welcome.
Okay.
ครูชื่ออะไรครับ
ชื่อทัศยาธรรมรงค์วุฒิกุลค่ะ
ทำไมครูถึงมาสอนที่โรงเรียนนี้ครับ
ก็ได้ยินชื่อเสียงโรงเรียนนี้มา เขาบอกว่าเด็กๆค่อนข้างน่ารัก แล้วก็เป็นกันเองค่ะ แล้วก็คุณครูในโรงเรียนก็อยู่กันแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครูสอนในโรงเรียนนี้มากี่ปีแล้วครับ
หนึ่งปีค่ะเพิ่งเพิ่งบรรจุได้หนึ่งปี
แล้วครูคิดไงกับเด็กในโรงเรียนนี้ครับว่าแบบเด็กเขาแบบยังไงนิสัยดีไหม
ก็น่ารักค่ะ ส่วนใหญ่จะน่ารัก ก็มีดื้อบ้าง เกเรบ้าง นิดๆหน่อยๆ
ถ้าคุณครูไม่ได้เป็นครูครูจะทำอาชีพอะไรครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศค่ะ เพราะว่าเคยทำมาก่อนที่จะมาเป็นครู
โอเคครับ ขอบคุณครับ
Your number is prohibited.